โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมของ BNC Bakery นะครับ ก็อัปเดตนะครับตัวใหม่นะครับ คือตัว New Extract นะครับ คราวนี้ก็ สินค้านะครับจะเป็น แบบ มีตัวเลือกแล้วนะครับ ผมได้ test ทั้งผมได้ตั้งชื่อใหม่ สอง ตัวนะครับ ในหมวดหมู่แป้งนะครับ อ่าก็ผมเพิ่ม สอง ตัวนี้มา ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่มีตัวเลือก ตัวนี้เป็นสินค้าแบบไม่มีตัวเลือกนะครับ ก็ วิธีการใช้เนี่ยจริงๆอ่ะใช้คล้ายๆเดิมเลยนะครับ ก็คือให้รันตัวเอ่อ อ่าตัวไหนวะ extract product name ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีแบบให้มันได้ อ่าสินค้าในหมวดแป้งมานะครับ ชื่อสินค้าในหมวดแป้งมา แล้วเรานะครับ พอได้หมวดแป้งปั๊บนะครับ อ่า ก่อนรันเราก็ต้องมา case complete ถูกไหมครับ ผมจะเลือกแค่แป้งนะครับ แล้วก็ไฟล์แป้งเนี่ย ไฟล์แป้งนะครับ อ่าให้เราคัดชื่อเหลือแค่ เหลือแค่ชื่อที่เราต้องการดึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงสินค้าแบบใหม่แล้วเนี่ยไอไอตัวแบบเก่าที่เราเคยทำแล้ว เนี่ยเราก็จะไม่เราก็จะไม่ใช้แบบเดิมแล้วถูกไหมครับ ต่อไปนี้ ถ้าสินค้าที่มีตัวเลือกก็ให้อยู่ในในหน้าเดียวกัน ส่วนสินค้าที่ไม่มีตัวเลือกก็ให้มันแยกกันนะครับ ไอ้บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยคือแทนด้วยสินค้าที่มีตัวเลือก นะครับ ส่วนสินค้าที่ไอ้บรรทัดที่สองเนี่ยคือแทนสินค้าที่ไม่มีตัวเลือกนะครับ โดยหลักการคือชื่อนี่คือชื่อสินค้านะครับคอลัมน์ A คือชื่อสินค้าคอลัมน์ B คือหมวดหมู่ Shopee คอลัมน์ C คือหมวดหมู่ Lazada แค่นี้เลยนะครับ แล้วกด save แล้วเอามาแค่นี้นะครับ ผมจะ ทำแค่นี้แค่สองตัวนะครับ เพราะผมทำไว้ test แค่สองตัวนะครับอ่ะ ผมก็รันมาเลยนะครับ ไปที่นูตัวนี้เลยนะครับ เป็นรูปของ BNC Bakery เองนะครับ ชื่อไฟล์ว่า new extract นะครับดับเบิลคลิก นะครับ โอเค เราล็อกอินแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ enter ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวแรก อ่า นี่นะครับ เพิ่งสร้างเลยนะครับ ตอนนี้ตีหนึ่ง อ่า เสร็จแล้วนะครับ มันก็ไปตัวที่สองคือตัว test ชื่อนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวโปรแกรมมันก็น่าจะ เสร็จ มันก็จะขึ้นเสร็จ โอเค ผมก็ปิดไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ไปดูผลลัพธ์นะครับ ตัว อ่า Lazada ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตัวแรกจะเป็นตัวที่มีตัวเลือกนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยทำเผื่อไว้แล้วนะครับ เผื่อถ้าเกิดลงรูปหลายรูปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อนก็ได้ปึ๊บผมได้ใส่รูปรูปหลักเนี่ยสามรูป แล้วก็รูปตัวเลือกเนี่ยทุกอย่างใส่หมดเลยเห็นไหมฮะ S M L นะครับ สิบสอง เอ อะไรพวกเนี้ยนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือมีรูปสามรูปเป็นรูปหลักครับ แล้วก็เอ่อนี่รายละเอียดสินค้ามาครบตัวเลือกมาครบนะครับสามบรรทัด อันนี้รูปตัวเลือกนะครับ แล้วก็นี่นะครับราคาเอ่ออันนี้ เอส เค ยู นะครับ แล้วก็อันนี้สต็อก อันนี้กว้างยาวสูงอะไรตามนั้นเลยนะครับ นี่น้ำหนักนะครับ โอเคสำหรับตัวเลือกมานะครับ ต่อมาก็ไปดูตัวที่ไม่ใช่ตัวเลือกกันบ้างนะครับ คือตัวนี้ครับ <coughs> อ่าก็สองสามหนึ่งห้าสี่นะครับ รูปภาพมีสองรูปนะครับ อ่าสองสามหนึ่งห้าสี่นี่เห็นไหมฮะ ตรงเป๊ะนะครับ รูปมีสองรูปนะครับ ผมทำเผื่อไว้นะ คุณจะมีรูปเดียวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็ได้นะครับ Lazada ได้ Shopee ก็ไม่ต่างกันครับ Shopee ก็มันก็ต้องได้เหมือนกันนะครับ โอเคไหมฮะ ตัวเลือกมาครบ รูปภาพประจำตัวเลือกอะไร ถ้ามีรูปภาพตัวเลือกก็ก็ใส่นะครับ ถ้าไม่มีมันก็ไม่ใส่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอัปเดตนะครับผม ขอบคุณมากครับ